อะไรอะคะ
อ้าวไหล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 ป๊าป๊าเนี่ยเราเอาทำเสร็จแล้วเราก็
เราจะทำ ลูกบอลเด้งดึ๋ง
เย้ rocket ball นะครับไปไปกัน
ไปกัน
เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อน
ฟิว
เอ่อ
ฟิว
มาน้องชอนแกะเลยว่ามีอะไรบ้างกูจะอ่าน มันเจ๋ง มันอันที่หนึ่ง แว่นตาน้องชอนเอาไปใส่ก่อน ใส่แว่น อุ้ยมีมีมีแบบเขาให้มาหลายขนาดเลยนะสี่ขนาด โอ้โห <laughs> พอดีเดะแสดงว่าเป็นของผู้ใหญ่นั่นเอง นี่วางอย่างนี้
มันคิดว่าเป็นหลอดแล้วแสดงว่าไม่ใช่หลอดแน่ๆ
ไม่ใช่หลอดไง สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ อืม
น้ำ
ชามน้ำแล้วก็ช้อนชาหนึ่งอัน งั้นเดี๋ยวกูมานะ นี่นะครับเขามีอันสี่อันมาให้เราก็เรียงอันใหญ่สุดอยู่ข้างล่าง ลองมาใหญ่ไปเล็กนะครับ เรียงแล้วก็เอาไอ้ส้มๆหลอดที่เขาให้มาเสียบไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาไม้เนี้ย เสียบเข้าไปด้วยมันจะได้อยู่นะ แล้วเดี๋ยวโกอูกับน้องชอนทำให้ดูเนาะ เขาบอกให้เราไปเตรียมน้ำนะ แล้วเดี๋ยว
แล้วก็ถ้วย
อันนี้มันก็มีละอุ๊ย หล่น
อะไรอะคะอะไรอะคะ
<laughs> มันไม่ตาม อันนี้เป็นลูกวิศวกร
ไหน
นี่ไง อ่ะป๊าป๊าก็จะมาช่วยนะคะ เพราะว่าโกอูงงมากมากมาก เมื่อกี้นะครับโกอูพยายามทำแล้วก็งงงนิดหน่อยก็เลยเรียกคนที่น่าจะทำเป็นมานั่นก็คือป๊าป๊าของพี่ชอนนะครับ อ่าป๊าป๊าใส่แว่นแบบกลับหัว <laughs> งงงงงงแว่นใส่ไงเนี่ย โอ้โดนตาหนึ่งรอบ อ่าแหลมเลยหล่อเลย
มันมัวมัวๆนะ
กำลังระดมความคิดนะครับ ทำยังไงนะ ยังไงนะ
ติ๊ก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 
นี่นะครับ ไปซื้อได้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พระรามเก้าตรงคลองหลวงนะครับ มันชื่อว่า The Rocket Ball นี่ครับ เขาเอาหลอดส้มๆปักไว้แล้วก็เทอีก
เอานิ้วนะ เอานิ้วดันไว้
เอานิ้วดันรูไว้นะครับ มันจะมีรูๆนะ แล้วก็ค่อยๆเท
เปิด แล้วก็ดึงยังไง
อันใหญ่ที่สุดก็คือเสียบไม้นะครับ อ้าวไหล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 ป๊าป๊า <laughs> เอาใหม่ กวาดครับ กวาดนะครับ ดู
ตอนไอเนี้ยแช่
ดูคนหัดกวาดพื้น
เอางี้ อย่างนี้ทำอย่างนี้นะ
กวาด
ว้าว
งานละเอียดงานเนียบค่ะพี่ชอน เจ้าจุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจุ่มน้ำสามสิบวินะครับ จุ่มเลยพี่ชอน ติดมือเหรอ ก็มาดูกันว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราเพิ่งลองทำ เขาบอกให้นับถึงหกสิบอ่ะให้กินหนึ่งลูก
ทำไม
ป๊าป๊ามาตรวจหน่อยซิว่าอันแรกใช้ได้ไหมครับ นี่นะคะป๊าป๊าจะมาตรวจงานของเราสองคนนะครับ ว่าเราทำถูกกันหรือเปล่า เขาบอกว่าเกมนี้เหมาะสำหรับเด็กที่อายุแปดขวบขึ้นไปนะครับ น้องชอนยังไม่ถึงก็อู้ถึงแล้วยังทำไม่เป็นเลยครับ โอเค ฟาวหนึ่งอัน จุ่มกี่วิครับ ให้นับกี่วิครับ
สามสิบแล้วตอนนับเลย
พอเอาขึ้นมาแล้วก็วางตากไว้อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ให้มันใช่ค่ะ ที่ว่ามีหลังบ้าน เห็นนะครับ มันมีสองสีเขาบอกว่าต้องรอให้มันเป็นสีนี้ทั้งหมดมันถึงจะร่อนได้ อันเนี้ยที่มันสีเข้มกว่าเพราะว่ามันยังเปียกอยู่ครับ อันใหญ่ที่รู้สึกว่ามันน่าจะเจ๊งก็คือเอาไปจุ่มสามสิบวิ ก็คือน้องชอนนะครับ ก็ทำไปด้วยแล้วก็เอาอันนี้มาโรยดูน่ากินมากเลยนึกว่าของกินนะ
ถ้าไม่พอกนี่ตาย
คิดว่าไอติม
กิน
<laughs> คิดว่าไอติมเลยกินแน่ กินแน่
กินแน่
เหมือนไอติมไหมครับ
หมายที่นี่
นะก็อุจุ่มสามสิบวิแล้วก็เอาขึ้นมาตากหกสิบวินะ แกะ
ความเละทีนี้คือความเละแท้นี้ก็คือเป็นแบบ
<laughs> เปิดทั้งหมดให้ดู เฮ้ยเด้ง เด้งเกลี่ยให้มันสวยๆ อันไหนที่มันเกินๆก็เดี๋ยวโกอูจะดันดันออกแล้วกัน เดี๋ยวโกก็จะทำให้หมดทุกอันเลยแล้วเดี๋ยวดูว่าอันไหนมันจะได้หรือไม่ได้บ้างนะ
เหมือน
เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวอยู่ เราจะให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่า สองอันนี้นะที่เราทำสำเร็จมันก็จะมีแค่สองอันนะจากสี่อัน เนี่ยเราเอาทำเสร็จแล้วเราก็เอาอีกเปลือกๆอ่ะที่ทำอ่ะมาติดด้วยมันจะได้แบบสวยๆแบบนี้นะ ว้าว ดึงเปล่าลองดูดิ นี่นี่ นี่ โยนเลยเด้งแรงว้ากระเด็นไปนู่นแล้ว วันนี้ลากันไปก่อนนะพี่ชอน โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ